ยินดีต้อนรับสู่ ช่องแม่บานพ่อโหแทรคเตอร์นะครับ อันนี้คือ ตอนที่สองนะครับ เรามาอยู่ทะเล หาดจอมเทียนนะครับผม มากับลูกสาวและภรรยานะครับ อันนี้ก็เป็นลุงนะครับผม ก็ แล้วเราได้มาเจอ แมงกะพรุนนะครับผม ตัวใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ แมงกะพรุนนะครับ โอ้สองตัวนะครับผม เจอสองตัวเลยนะครับตัวอย่างใหญ่นะครับ
โอ๊ยทำไมตายกันจังเลย
เห็นละเห็นละเห็นละ
แล้วโอ๊ยสองตัวเลย
เห็นแล้ว สองตัว
สองตัวเลย ตัวเลยกับตัวใหญ่
โอ้ น้ำแรงนะครับน้ำแรงโอ้ โหคลื่นแรงนะครับผม โอ้
แม่ระวังแมงกะพรุน
นี่เป็นหาดเป็น
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกลัวเยี่ยมมาไป
บรรยากาศก็คนเยอะแยะอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะพาเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับปอยไปเอารองเท้ามาเดี๋ยวรองเท้าหาย ก็เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวก็น่าจะตื้นนะครับผมก็จะเป็นหาดๆนะครับผม เดินเก็บสมบัติหน่อย เดินเก็บเผื่อมีตังค์
เฮ้ยอะไร เฮ้ยมีจริงดิ เข้าใจมันตัว ไอ้ปลาน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เนี่ย ขอเล่น ไม่เอาหรอกมาหาสมบัติที่มันว่า สวยเลย
โอ้เด็กๆสนุกอู้ เปียกเลยนะครับผม เปียกเลยนะครับโอ้
สปีดโบ๊ท ไอ้สปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ท
โหคลื่นแรงนะครับผม
โอ้ยนี่เกียร์ขยะเต็มเลยเฮ้ยดู
คลื่นแรงๆกันนะครับ
มันสวยเลย
โอ้
อย่างเราด้วย แล้วก็ที่อะไรไม่รู้ ไหนนี่คืออะไร
ได้อะไร เออ ได้อะไรเนี่ย
อ๋อที่ดูดเออที่ดูด
ได้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอันนั้นบุหรี่ไฟฟ้า
เออบุหรี่ไฟฟ้า
มันจะเจอมัน
เออเราเก็บไว้ก่อน
อุ้ยไม่ไกลฝั่งนั้นเลยอ่ะ
นี่นะครับ <laughs> ก็
ต้องกลัวหรอก
น่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับผม บุหรี่ไฟฟ้าจริงๆครับ บุหรี่ไฟฟ้านะครับ สมบัตินะครับผม ก็เดินไปเรื่อยๆ
เอาดูนะปู ปู เย้ เอาปูไปย่ำกิน
ก็ เดิน ไอ้น้ำมันซัดบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมา <laughs> ไอ้คุณเก็บได้บุหรี่ไฟฟ้า
พี่ป้าบอกเอาไว้ ไม่รู้ของใครหนูเอาไว้ขึ้น
ไม่มันซัดมาจากน้ำ
ก็นั่นแหละเอาทิ้ง
บุหรี่ไฟฟ้าเอาไปล้างใช้ได้ต่อ
ลูกเอ็ด
ไหน
มีหรอกโรคเอดส์
เยอะ
เอาเก็บไว้ไปล้างดูอยู่บ้าน
เย็ด เย็ด
เอาเก็บไว้ไปล้างดูอยู่บ้าน ว่า มันใช้ได้ไหม ล้างแอลกอฮอล์เอา
ไอ้โง่แท้จริง
โอ้ยน้ำเยอะแยะเลย
น้ำเยอะเลยนะ
ป้าเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่าป้ามาสว่าง สมบัติพวกเงินพวกอะไรมันชอบหลุดตามนี้แหละ
โอ้
อ่า
เรามาได้อยู่ตรงนู้นดีกว่าลูกมันสว่างลูก
อ่า
มาต่อไปพี่นามา
ไป
เฮ้ย แม่
ก็อยู่ข้างบนก็เจียวจ้าวนะครับผม ก็เดินหาสมบัติต่อไปครับ
น้ำแรงจน หาคุณว่าอะไรกัน
โอ้
โอ้สนุกจังเลย ไหนตรงนะ
รู้ไง
ไหนยังไงกระปุ่น
ไม้อะไรนู่นน่ะ
อ่ะไม้ไม่รู้
โอ้ คลื่นแรงนะครับผม ลองดูคลื่นนะครับผม โอ้สุดๆเลยนะครับ โอ้ คลื่นนี่สุดๆเลย โอ้นี่แมงกะพรุนนะครับผม โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยครับผม โอ้แมงกะพรุนนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยโอ้ โห แมงกะพรุนตัวเบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆนะครับผม เดินไปเรื่อยๆเผื่อเจอสมบัติอีกครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปล้างขาที่บ้านพักนะครับผม ก็เดินไปเรื่อยๆ โอ้ ในนี้ผมเก็บได้อะไรไม่รู้นะครับผม ทิ้งนะครับผม ทิ้งนะครับ เดี๋ยวล้างด้วยน้ำทะเล <laughs> ล้างมือก่อนนะครับ โอ้ โอ้ ก็ถือว่าบรรยากาศก็พอใช้ได้นะครับผม ก็ผมว่าจะเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเช้าผมก็จะกลับมาถ่ายใหม่นะครับ นี่เขาก็เก็บไว้นะครับผม จะมีเสื้อชูชีพนะครับผม
เก็บขยะนะ ได้แล้ว
อะ
แล้วขยะเต็มเลย แล้วมัน ได้ ลึกๆเลยอ่ะ
นะครับ บรรยากาศก็ ค่อนข้างเย็นสบายนะครับผม ทรายเยอะนะครับผม ฝรั่งเยอะ โอ้นี่ อะไรไม่รู้นะครับ เอ๊ะ โอ้นี่ปลานะครับ ปลาทูนะครับผม โอ้ปลาทู ผมมีปลาอะไรด้วยนะครับนี่ ตายนะครับปลาทูเหมือนกันครับผม แดก แดกแดก โอ้ตอนที่ ผม ไม่ได้มานะครับคลื่นนี่สงสัย ขึ้นขนาดนี้นะครับนี่ลอยน้ำเปียกนะครับผม นะครับ <laughs> มาตอนนี้ว่ากลัวมันกัดนะครับ <laughs> มันขี้หยอกเลย โอ้ น้ำนะครับ อย่าล้างมือก่อน อ๋อ โอ้ โอ้ ไม่กอดอะ <laughs> เปียกหมดเลยนะครับ <laughs> ดู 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 ดูนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่า แล้วก็เดินกลับนะครับผม เอา หมาตัวนี้มันวิ่งตามนะครับผม กระมมนะครับ กระมม กระมมละออละออ แล้วก็เดินนะครับ โอ้ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ